ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ครับก็จะมาแนะนำอีกแล้วหนึ่งชุดชุดนี้ครับ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับมาชมกันว่าชุดนี้มีอะไรบ้างครับผมครับชุดนี้ก็ประกอบไปด้วยครับชุด rack ได้ไปด้วยเลยครับผมครับทำไมถึงเป็นชุด rack ครับผมครับเพื่อในการใช้งานง่ายขึ้นครับเวลายก rack เนี้ยยกไปวางปุ๊บเราเสียบไฟแค่เส้นเดียวก็สามารถใช้งานได้แล้วครับเนี่ยความสามารถของชุด rack แล้วในชุด rack มีอะไรบ้างครับผมครับในชุด rack ก็มีครบทุกอย่าง power ก็มีให้ในชุด rack ไปแล้วครับผมครับตัวนี้จะไม่มี cross ข้างนอกนะครับเพราะว่าใน power เรามี cross ในตัวครับเพื่อในการใช้งานง่ายมากขึ้นแล้วก็ตอบโจทย์กับลูกค้าที่ต้นทุนไม่สูงเท่าไหร่สำหรับชุดนี้ครับมาพร้อมไมค์ลอยอีกหนึ่งเครื่องครับไมค์ลอยหนึ่งเครื่องก็จะมีทั้งหมดสองไมค์ครับผมครับแล้วก็สามารถปรับคลื่นได้ครับผมครับสำหรับตัวนี้ถือว่าเด่นมากครับปลั๊กไฟมีให้ด้วยครับผมสบายมากปลั๊ก mix ปลั๊ก power ปลั๊กไมค์ลอยเราเก็บเข้าในชุดนี้ทั้งหมดการใช้งานก็เสียบไฟเส้นเดียวดังเลยครับผมครับมาพร้อมกับ mix ที่ฟังก์ชันครบทุกอย่างว่าเป็นฟังก์ชัน อี คิว ครับมีมาแล้วใน mix ไม่จำเป็นต้องมี อี คิว นอกครับมาครบจริงๆครับฟังก์ชันเอฟเฟกที่ครบและหวานและได้ใจครับทั้ง Echo Effect มาครบสำหรับตัวนี้ครับผมครับแล้วก็พิเศษของ mix อันนี้ก็คือครับเราสามารถเร่งความเร็ว Echo ได้ครับผมเวลาเรา test แลเนี่ยสามารถส่งเสียงตัวเองได้อัตโนมัติสำหรับ Echo ตัวนี้ถือว่าเด่นมากครับผมครับมาพร้อมฟังก์ชันแต่ละช่องครับเบสกลางแหลมได้เลยแยกอิสระเลยสำหรับตัวนี้ครับผมครับแล้วก็มาพร้อมอีกหนึ่งอีกออกสามารถแยกต่อมอนิเตอร์ได้โอ้โหถือว่าคุ้มมากสำหรับ mix ตัวนี้ครับผมครับพร้อมด้วยระบบบลูทูธเห็นไหมครับ mix สมัยเนี้ยมีระบบบลูทูธทุกอย่างในการ control เพลงเปิดเพลงผ่านมือถือได้เลยครับแทบจะไม่ได้มาผ่านตรงนี้เลยซ้ำก็เลยว่าได้เวลาเราเปลี่ยนเพลงครับผมครับทีนี้ชุด rack อีกไหมครับข้อดีคือเห็นไหมครับเราจัด rack จัดสายครบทุกอย่างครับมาถึงก็เสียบไฟเสียบสายสัญญาณเข้าก็สามารถใช้งานได้เลยครับผมครับการต่อใช้งานเห็นไหมครับแค่สายตู้ออกนี้ไปก็สามารถใช้งานได้แล้วครับผมครับชุด cross ทางบริษัทเราปรับไปให้ครบทุกอย่างโดยไม่ต้องทำอะไรเลยครับผมครับแล้วก็ตัวนี้พัฒนามาใหม่เพื่อทำให้หมุนยากมากขึ้นครับเพราะว่าเราประสบปัญหาลูกค้าไปแล้วปุ๊บไปชอบหมุนนั่นหมุนนี่ทำให้ความถี่มันคลาดเคลื่อนจากดอกเบสกลายเป็นดอกกลางดอกกลางกลายเป็นดอกเบสทำให้ดอกขาดและอุปกรณ์ชำรุดได้เราเลยแก้เกมมาเป็นแบบนี้เลยชุดต่อไปใน power ตัวนี้แล้วครับผมครับทีนี้มาทางด้านตู้ลำโพงครับตู้ลำโพงก็เบสสิบห้านิ้วเทอร์โบไปด้วยสองใบครับผมครับชุดนี้ความพิเศษง่ายมากครับผมหนึ่งครับเบสตัวเล็กด้วยครับสามารถยกขึ้นรถลงรถคนเดียวสบายสำหรับชุดนี้ถือว่าดีมากแล้วก็เทอร์โบครับตอบโจทย์งานภายนอกได้ดีมากขึ้นครับผมครับด้านเปิดเพลงเล่นสุดนี่ยกให้เขาเลยสำหรับตู้เทอร์โบครับผมครับตู้กลางก็เป็น เอ บี สิบสอง ไปด้วยสองใบครับผมครับตะแกรงปั๊มดอกสองนิ้วหนึ่งดอกแหลมอีกหนึ่งดอกข้างในมี network ครบทุกอย่างข้างล่างมีเบ้าเสียบเราสามารถใส่ขาตั้งได้เลยสำหรับตัวนี้ถือว่าคุ้มมากได้ไปด้วยสองใบครับสำหรับชุดนี้ถือว่าแน่นอนมากครับกับราคาแค่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับผมครับ
สวยเจ้าอีสานน้องเป็นแม่ห้างอายก็สิเอา เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้ายินดีหาเอาเป็นเจ้าเคยมีผัว เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้า ยินดีหากเอา มีผัว ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจครับ